เล่มแรก Awareness คนไม่รู้จักตัวเอง หนังสือที่จะมาทำให้คุณเห็นพลังแห่งการสังเกตโลกภายใน และเฝ้ามองตัวเองอย่างไม่หลบตา เพื่อไม่ให้เราหลอกตัวเอง หัวใจแห่งคำสอนของหนังสือเล่มนี้คือ การตระหนักรู้โดยเฉพาะการตระหนักรู้ในตัวเองและการรู้จักตัวเอง โดยเขาตั้งคำถามให้เราคิดตามว่า เราจะเข้าใจโลกได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่เข้าใจแม้แต่ตัวเอง เราจะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่รู้ทันจิตใจตัวเอง เราจะมีสัมพันธ์กับผู้คนอย่างราบรื่นได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่เท่าทันความขัดแย้งในใจของเราเอง โดยผู้เขียนซึ่งเป็นนักจิตบำบัดและนักบวชได้บอกเคล็ดลับข้อหนึ่งไว้ค่ะว่า ให้ลองลอกเปลือกจนเหลือแต่คำว่าฉัน โดยวิธีให้เราเลือกคิดถึงสิ่งที่เป็นสาเหตุ หรือสิ่งที่กำลังทำให้เราเจ็บปวด กังวล หรือว้าวุ่นใจ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เห็นความปรารถนาภายใต้ความทุกข์ ความปรารถนานั้นคืออะไร สิ่งสำคัญจะทำให้คุณเห็นว่าเรายึดติดตัวเองกับบางสิ่ง เช่น ความอยู่ดีมีสุขของฉัน การมีอยู่ของฉัน ผูกติดอยู่กับความปรารถนา หลังจากตระหนักรู้แล้วก็จงลอกเปลือกสิ่งนั้นออก แล้วคุณจะได้เห็นทั้งทางออกและได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ